สวัสดีค่ะ ครูเจไอทีแม่บ้านนะคะ หลายๆคนคงสงสัยว่าทำไมครูเจเริ่มต้นจากคอร์สเรียนแต่งรูปด้วย แคนวา เนื่องจากว่าครูเจคิดว่าการแต่งรูปภาพให้สวย นั้นเป็นหัวใจหลักของคนทำออนไลน์ หรือคนทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ครูเจขอเปิดเข้า Google นะคะ แล้วพิมพ์หาคำว่า ไอทีแม่บ้านค่ะจากนั้นถ้าดูข้างล่างตรงนี้เห็นข้อมูลเกี่ยวกับ ไอ ที บ้านเต็มไปหมดนะคะ อันนี้ครูเจชอบเรียกว่า Database หรือฐานข้อมูลของคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ ต่อไปกดที่ตัว Map หรือตัวแผนที่ค่ะ ถ้าใครมีหน้าร้านหรือมีออฟฟิศครูเจแนะนำว่าให้ปักหมุดแผนที่เหมือนครูเจนะคะ แบบนี้ค่ะ ครูเจขอกดกลับไปนะคะ แล้วกดที่วิดีโอ ถ้าธุรกิจไหนไม่มีวิดีโอ หรือไม่มีรายละเอียดสินค้าที่เป็นวิดีโอนะคะ ถือว่าเสียเปรียบมาก ครูเจแนะนำว่าให้ลองตัดต่อวิดีโอ เป็นวิดีโอแนะนำสินค้า หรือแนะนำร้านค้าด้วยนะคะ ต่อไปครูเจขอกดที่ค้นรูปค่ะ หัวใจหลักของเราเลยนะคะ ค้นรูป สังเกตไหมคะ เราก็จะมีรูปภาพของเราขึ้น แต่ถ้าคนอื่นยังไม่มีแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะเรายังไม่เคยทำฐานข้อมูลหรือ Database บน Google ค่ะ ครูเจขอดูข้างล่างนะคะ เห็นว่ารูปภาพที่ครูเจออกแบบมาที่เป็นของ ไอทีแม่บ้าน บางรูปก็เริ่มดูสวยขึ้น แต่บางรูปดูไม่สวยเลยค่ะ อย่างเช่น รูปภาพนี้ เมื่อห้าหกปีก่อนครูเจออกแบบรูปภาพไม่เป็นนะคะ ครูเจก็ออกแบบรูปภาพจาก PowerPoint ซึ่งไม่สวยเลยค่ะ เห็นไหม แต่ครูเจก็ขอเก็บไว้นะคะ ให้เป็นจุดเด่น ต่อไปดูข้างล่างต่อนะคะ รูปภาพนี้ก็ทำจาก PowerPoint นะคะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะ ต้องขอยอมรับเลยว่ารูปภาพของ ไอทีบ้านไม่สวยเลยค่ะ เพราะส่วนมากทำจาก PowerPoint ค่ะ แต่พวกนี้ทำจาก Canva ก็จะสวยขึ้นแล้วนะคะ แบบนี้ก็ทำจาก PowerPoint ค่ะ เห็นไหม จะดูแบบรกๆลุงลังลุงลังหน่อยค่ะ รูปภาพนี้ก็ทำจาก PowerPoint นะคะ คือสรุปว่ารูปภาพของ ไอทีแม่บ้าน แต่ก่อนจะไม่สวยเลยค่ะ เพราะว่าครูเจแต่งรูปภาพไม่เป็น แบบนี้แคปหน้าจออย่างเดียวเลยค่ะ ก็ไม่ค่อยสวย แต่จะเห็นว่ารูปภาพของครูเจเริ่มสวยขึ้นและสวยขึ้นเรื่อยๆ อย่างรูปภาพนี้ก็สวยขึ้นนะคะ รูปภาพนี้ก็สวย เพราะว่าทำจาก แคนวา ค่ะ แคนวา เป็นตัวช่วยหลักเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ ไม่สะดวกหรือว่าแต่งรูปภาพจากโปรแกรมยากๆ เช่น Photoshop ไม่เป็นค่ะ แบบนี้เรียกว่า Photoshop ค่ะ ซึ่งปกติทั่วไปเนี่ยจะเริ่มต้นจากการเรียนแต่งรูปจาก Photoshop กัน สมัยก่อน แคนวา อาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักค่ะ ครูเจก็พยายามเรียนวิธีการออกแบบรูปภาพจาก Photoshop นะคะ จะเห็นว่าเครื่องมือต่างหรือเมนูต่างบน Photoshop เนี่ยก็จะยุ่งยากและก็สับสน ดูแล้วค่อนข้างปวดหัวมากเลยค่ะ ครูเจใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงที่จะได้รูปออกมาสักหนึ่งรูป ซึ่งครูเจคิดว่าเป็นอะไรที่เสียเวลามากเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิด Canva ให้ดูคร่าวๆนะคะ เราจะเห็นว่า Canva เขาก็มีเทมเพลตให้เราเลือกใช้ค่อนข้างเยอะ เราสามารถกดแล้วก็จิ้มจิ้มได้เลยค่ะ ขอกดดูทั้งหมดนะคะ นี่คือผลงานทั้งหมดที่ครูเจออกแบบมา คือจะเห็นว่ารูปภาพทั้งหมดครูเจไปใช้ใน Facebook ในเพจ ใน ไอ จี หรือแม้กระทั่งการออกแบบเว็บไซต์ค่ะ ยกตัวอย่างเว็บไซต์นี้นะคะ ก็ทำจาก Canva ค่ะ เห็นไหม รูปภาพสวย แล้วก็ดูโปรดูเป็นมืออาชีพมากเลยนะคะ ครูเจสอนวิธีการแต่งรูปแบบนี้เลยนะคะ ตัวอย่างที่ครูเจสอนในรูป ครูเจสอนแบบนี้เป๊ะเลยค่ะ ซึ่งเป็นการออกแบบรูปภาพสไตล์เอเจนซี่นะคะ ใครที่ทำได้เนี่ย สามารถนำความรู้นี้ไปรับจ้างดูแลเพจ หรือรับจ้างแต่งรูปภาพได้เลยค่ะ สามารถทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะ เห็นไหมรูปภาพพวกนี้ก็ทำจาก Canva หมดเลยค่ะ แคนวา Canva นี่ capture หน้าจอมานะคะ Canva แล้วทั้งหมดนี้คือเป็นรูปภาพที่ครูเจจะพาทำในหลักสูตรแต่งรูปภาพสวยด้วย Canva นะคะ จะเห็นว่ารูปภาพที่ออกแบบมานี้ค่อนข้างจะสวยและชัดเจนมากเลยค่ะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคสุดลับนะคะ ที่บริษัทหรือเอเจนซี่ก็ใช้ในการออกแบบตกแต่งให้กับลูกค้าค่ะ เรียนแล้วสามารถไปดูแลเพจได้ หรือนำความรู้ไปเป็นแอดมิน รับจ้างตกแต่งเพจ เพื่อสร้างรายได้ หรือทำเป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพเสริมได้นะคะ แล้วเจอกันในคลาสนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย